สำนวนชวนฟัง
ทีคาบต่อไป เราจะส่งงานกลุ่มแล้วนะ เธอทำยัง เอางานมาดูซิ
หึงานอะไรอ่ะ เรายังไม่เห็นรู้เรื่องเลย เรายังไม่ทำ
ฮะพี่ยังไม่ทำอีกเหรอ เนี่ยงานกลุ่มแล้วนะคาบต่อไปต้องส่งแล้ว ถ้าไม่ส่งนี่เขาครูจะหักคะแนนเลยนะ เราแบ่งงานกันแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ใช่
เอลล่าออกไปเยี่ยมคนจนตามบ้านและตามตรอกถนน
จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับน้องๆ ตรงกับสำนวนที่ว่า ดินพอกหางหมู
ดินพอกหางหมู คือ งานที่คั่งค้างและพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ
จะทำให้เราเดือดร้อนและไม่มีงานส่งครู เพราะฉะนั้นน้องๆ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ใช้เวลาว่างในการทำงาน จะได้มีเวลาจะได้มีงานส่งครูนะคะ
ใช่ค่ะ เราต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ จะได้ไม่เกิดดินพอกหางหมูค่ะ